กับบ่าวเทิดเราบ่เมื่อยได
ฮะ
บ่เอาล้อถ้ามืออื่นเนาะเอากระติกบ่หรือเอาหมูอ้าวมีจอกกระโยกกินไอ้ว่ามีจอกกระเย็นกินแต่ว่า
เอากระติกเอาเอ้ยเอาหมู
เอาหมูเนาะ
เอา เอาหุบสร้างหน่อยก็ได้เอาหุบสร้างหน่อยแหละกับหุบควายคันว่ามีสร้างหน่อยก็เอาหุบควายนะแล้วก็หมูควายสร้างหน่อยเท่านั้นลดปัญหาเขาน่ะ
รูปแมวบ่เอาบ่รูปแมวนะ
บ่
เดี๋ยวได้
แมวเลยคอยบ่ได้อยากเป็นเสือ
ไอ้ยอง ยาย่อซอยบ่
เออ เล็บคอยก็มันยาวแต่ว่าปกติคอยจงเล็บยาวไวขนาดอันนี้เล็บจนกุดหมดบักเถินอยู่อะ
สบายดีพี่น้องเนาะสบายดียังอยู่เฮือนเอ้ยใบพี่น้องเนาะเฮาต้องคอยเว้าคอยจาน้ำเราเว้าดีน้ำเราเด้อพี่น้องเนาะเฮาต้องเว้าอ้อยเอา เพราะว่าเราคือเด็กน้อยแล้วก็อาจจะเป็นคนแบบซึมเศร้าแน่บ่ว่าเราต้องโดนเรื่องอหย่างหลายอย่างมากมายพี่น้องในชีวิตแล้วนะเราต้องคอยเว้าคอยจาเนาะพี่น้องเนาะก็ให้ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะจังไดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเอาลีกับทีมงานก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะคอยเว้าคอยจากับเราเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกันผู้ใหญ่มาบ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นใจ
เลย
แล้วใจดีบ่เอ่ยแหละ
อ้าวก็คอยซอยเล่าแล้วก็เล่าก็ซอยคอยคือกัน
เจ้าอันนั่นลงถ่านบ่เจ้าลงเก็บถ่านให้เพิ่นบ่เมื่อก่อนน่ะชุมไอเห็น
บ่แม่น ไปอยู่ทางล่าง
แม่นั่นแล้ว คือไอเห็นนั่นแหละ
ไปอยู่ทางล่าง
เจ้าลงจกถ่านให้บ่
เงินใบหยัง
อืม
บ่แม่น
สรุปแล้วสิเอาบ่นั่นน่ะไอ้ถาม
นี่เงินอยู่ทางล่างคอยนี่นี่
เฮ้ยเรื่องดังแห้งแท้นะ ตัดก็ได้เนาะเชื่อไผเอาให้อะนะเสื้อสีดำอ่ะ
อ่ะ
ไผเอาเสื้อ
เสื้อโบ้เขาจะเอาให้เขาว่าสิไปเอาเสื้อเฮาอยู่พุ่นเพราะน้องแพทย์เอารถไผเลยรถไอ้ไอ้หัวโลนยืมในรถนะสิออกบ้านโคกประวายนี่
บ่ไหวได้สาย
หัวโลนหัวเราคือบ่ได้โหลน
บ่โหลนได้ใส่ ผมมี
เออยันว่าอยู่ดอกคอยตำเป็ดนี่ไอ้หัวโลนอยู่ในโคกก้นโคกไอ้เซ็ตหรือแหละก้นโคกหรือก้นโคกบะ
มามื้อหน้าสิถือหมวกมาให้เจ้าบ่เห็นหัวโหลน
อ่าเราจะถือหมวกแล้วฮะ
อืม
จะบอกเราว่าไอ้หัวโลนฮะ
มีแต่สิลงมาคุณของน้ำซอยบ่าวเทิดพี่แล้ว ลงมายืนเป็นกำลังใจให้บ่าวเทิดแหน่พอเรามีแฮงนี่ฮะ
บ่
บ่จังไดซอยกันเฮ็ดซอยกัน
คอยเจ็บมือคอยขุดนะถึกบ่แม่นยั่วให้คอยขุด
นั่นล่ะว่า
ให้คอยขุดเตา
จะจะรูปแล้วนะสรุปแล้วเราล่อนะบ่เอามืออื่นเนาะ
คันว่าเมียมายืนให้กำลังใจนี่กับบ่าวเทิดเราบ่เมื่อยได
ฮะ
บ่เอาล่อถ้ามืออื่นเนาะเอากระติกบ่หรือเอาหมูอ้าวมีจอกกระโยกกินไอ้ว่ามีจอกกระเย็นกินแต่ว่า
เอากระติกเอาเอ้ยเอาหมู เอาเอาหุบสร้างหน่อยก็ได้
เอาหมูเนาะ
เอาหูปสร้างน้อยแหละกับหูปควายคันว่ามีสร้างน้อยก็เอาหูปควายนะ แล้วก็หมูควายสร้างน้อยเท่านั้นลดปัญหาเขาน่ะ
รูปแมวบ่เอาบ่รูปแมวนะ
บ่
เดี๋ยวได้
แมวเลยคอยบ่ได้อยากเป็นเสือ
ไม่ยอม ย่านยอซอยบ่
เออ เล็บคอยก็มันยาวแต่ว่าปกติคอยจงเล็บยาวไวขนาด อันนี้เล็บจนกุดหมด บักเถินอยู่ให้คอยใส่หอยจู
ใช่ใช่หอยจู้หยัง
แผลย่านยังนะ ย่านตะโกนบ่
ฮะใส่เห็นยังหอยนะ
โมโหแล้วบอกให้คอยจี้หอยจูบเลยใส่น่ะ
ใส่
เพื่อเขาดี
ใส่เล็บบ่
ใส่เล็บมือเล็บตีนเฮาจนเน่าหมด
มันบ่หอนบ่ มัน
บูจี้หอยจูบแล้วใส่น่ะ
หอยปลากวางบ่ได้บ่
วันนี้นะเฮาสิเฮ็ดได้จังเล็บเฮาสิดีนี่เล็บตีนเฮาจังสิดีนี่มันจังสิบ่เน่านี่ได้จักคือ
มันต้องใช้เวลาเด้ มันโดนเติบพุ่นแล้ว
เล็บเฮาบ่เห็นมันป่งคือตอนนั้นเลย
อืม
บ่ได้แล้ว
ลองช้อนไหมบ่ให้เถิด
อยู่ในผม
เฮ็ดตามแล้วทั้งจกทั้งช้อนแบบนี้เนาะ
ว้ายไปข้างนอก บ่เหลือ
อืม
เตรียมค้นของน้ำมือได้สิลงมือนะ แรงลงมือป่ะ
โอ้โห
อะไรเราเฮ็ดเรานำเวียกแล้วฝนตกว่าจะจะเฮ็ดเวียกนะ
ขอได้เงินนะเฮาสิไปนี่เฮาสิเมื่อนาเถิง้
ไปใช
เฮาสิเมื่อนาเถิง
ก่อนได้แต่แต่เก้ากับลูกนี่
มันค่ำแล้ว
ได้ที่หาบนลูก
เอ้า มาถึงใกล้ๆหนึ่ง ซาร่าอย่างไรนี่
รุ่นชาว
แฟนต้า
หญ้าจนยอบ
อันนี้นะเขาเขียนมายังไรนี่นะ
ง่ายกว่าเขียนชื่อป่ะบัดนี้ ฮะ
แล้วก็
บอกว่านั่งตันไพ่อีหลีนี่
เรา หัวเชื้อได้ชม
มืดบ่
เออลงไปล่างพุ่น
ไว้ได้ไหมน้องกระเป็ด
บ้าสามีเคียวสำนีนะบเลือกูเห็ดนี่
เทิดเราผ่านดินไม่เย็น
มีไทยก็มีลาวจะแซ่บตัวใดบ๊ายบาย
คอยแสบมีไข่ไอเธอเรามามากินเรามามากินอัน
พอตัวหมักทั่ว
ยำยำจัมโบ้เรามามากิน
หมักทั่วให้ได้สิกินเบิดคือหลายแห้งแท้นะ
แช่ไว้แล้ว โอ้ฉลาดแท้
โอ้ตุ
แช่ไว้
หลายมัดแท้กินนึกว่าหน่วยหนึ่ง
ได้กินปะ
อืม
บอกว่ามาบังไพ่อีกแล้ว
บอกกินหน่วยเดียว
หน่วยเดียวก็ดึงออก
เขาจะไปเอาชุดมันไข่
หมากเดียว
มันยังมีรอบเก็บ
นะสัมภาษณ์ว่าโอ๊ย
อ๋อเกิดป่วยผู้
ไอ้เทิดจะเอาจะบ่เราเข็นไอ้เทิด
มัน อยากได้อยู่บ่ใช่
ฮะ
เอาแล้ว
รอเข็น
เจ้าจีคนบ่กันได้เราเข็นนะ
คนคน
เพราะว่า เห็นได้บายอยากได้เราเข็นว่าเนี่ยมาเมื่อนี้ถามว่าบ่อยากได้ เดี๋ยวนี้ อะ
อะไรสิซื้อให้ค่อย
ที่ได้ดินแห่เนาะท่านเนาะ
เราเข็นนะ แล้วชื่อยังไงแหละนะ
อันนี้จะเอาเก็บขวดนี่
หืม
เราสิซื้อให้ค่อยใส่ใส่คอ
เนาะ เก็บไม่เป็นระบบระเบียบเก็บขวดนี่
อืม
แล้ว
คอยไปเลยอยากแค้นผัก
เด็กทั่วอย่างตัวผม
เพราะว่าเราต้องเคลียร์ในนี่อยู่ได้บ่เถิดเด้
ทำได้กินทั่วว่ะพวกพักมันยาวหย่อเข้าไปจะกินเบิด
บ่เถิด ในนี่นะค่อยว่า บ่ขุด ก็ได้
มันนอน
เพราะว่าเขายังสิเฮ็ดอันนั้นอยู่เด้
เราเห็นหน้าหลายเขาออกได้
เขายังสิก่อกระเทิบออกมาอยู่แม่นบ่
ไหนใช้คุณไหนใช้
เขาก็ช่วยเด้
ส่วนแล้วแล้วเราก็คนดินมาใช้
เพราะฉะนั้นมันไล่เขา
จังสูง
โอ้ แต่คนนี้มาใช่ไหม
เออ
คุณอะไรกันมาใช่ไหม
เดี๋ยวเราขุดเขานี่เฮ้ย
เออเอาสั้นก็ได้
บัดฝนตกเด้
ไอ้เถิด เจ้าจื้อบ่เขาเอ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 าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโป่งมือนั่น
เพราะว่าเขา
จักสิเฮ็ดแล้ว
นะ
อยู่ทางสิบ่ลงมาพี่น้องเนาะ
ยามใด มื้อแล้วพ้นมันบ่จักจังแล้วเนาะ
หยัง
เออ
กระต๊อบมันดอก
เอา
อืม
หมอมันนอนไหน
มันจากนู่น
แซ่บบ่ หมกพริกบ่นะ มันบ่แซ่บบ่
ตัดไฟ มันจะบ่นะ
กระลุขยันขนาด
ไอ้เถิดไม่ได้กินแป้งนัวเราก็ใส่แป้งนัว
พี่น้อง
ด้วยใบเช้านี่เครียดพี่น้องเนาะ
ตอนหน้าบ่
เราเครียดหยังนะบ่ดิ
เมื่อคืนนี่นะ
เราเครียดหยัง
เหนือหน้าบ่เหนือหน้าประตูหน้ามันบ่บนบน
เมื่อคืนนี่นะ
สบาย
บนวันนี้มาแล้ว
เราเครียด
เลย
มันตูน
เออตัวปู่เฮ็ดหยังอะนะบ่อนนอนน่ะ
มันตูน บ่
เอาคอยไปได้กู
บ่ได้นะ
บ่อนนอนงามโดเรมอน
ไอ้เถิด
เห็นที่ เราเห็นทุกอย่างนะตูนน้ำไปชื่อว่าได้หัวไปหัวเป็ดเมื่อยเ
เออตัว
สามสองหนึ่งสะเอ้ยสองสองสองเอ็มอีกเลย
รื่องมันน้ำก็
อ้าวเอ็มอีกละ เออตัว
สบายดีนะครับสบายดี
สบาย
เลย
เอ้ยได้เพิ่นเมื่อแต่เหิงบ่
เว็บ
เอ้ย
บอลที่
โอ้เพิ่นเมื่อแต่เหิง
หรือว่าต่างประเทศพี่น้อง
เพิ่นยังสิมาเยี่ยมอีกบ่เพิ่นเว้านะ
นี่ครับ ตอนครับ
เลย
ช่องยูทูบบ่าวกับไพ่ที่เก้า
เออตัว
ใจน้อย
เพิ่นยังสิมาเยี่ยมอีกได้
นี่
ไอ้สัญญาจักอยู่ไสเนาะบ่เห็นหน้าตาเนาะ
ก็บาย
เจ้ายังตื้อเรากินฮอดเราอยู่บ่
ยังจื้อคิดฮอดเราอยู่บ่บ่สัญญา
คิดฮอดอยู่
เพิ่นรู้เพิ่น
อืมคิดฮอดเราอยู่เราอยู่ทางบ้านพุ่นเด้สบาย
แมนเพิ่นเพิ่น เพิ่น
อยู่ทางบ้านได้
เพิ่นมาพอเพิ่นเว้า คนจะปะซัก
อยู่ทางบ้านสนุนไซบ่
อืม
สิบหกพันล้าน
แมน ดีใจน้ำเล่าที่
บ่แม่นบ่สัญญาเขากะลุยนะ
เป็นวาสนาเล่ามีเอา
ฮะ
บ่แม่นบ่สัญญาเขากะลุยนะ
มี กินเหล้า ซื้ออยู่บ่เคยถือ
จักแล้ว
กิน
รวมแล้ว
ยาสัญญาเขากะลุยบ้านตักวายลำคายนะ
หู้นะ ข่อยบ่เคยได้หลายทางนั้น
จังหวายลำถ้วยบ่
บ่ซักข่อยนะ ต้องได้ ไล่คำนวณข้างแน่สิบหกตื้อกี่
ครับ หกพันล้าน
สิบหกพันล้านกี่
เว้าหยังขนาดสิหกตื้อกีบ
ว่าว่า ผู้โชคดีผู้ถือหวย
อ๋อเป็นข้าวหรือบ่
แมน
ป๊อดตัวเป็นข้าวดังขนาด
คอยนี่ถึกนะมีเรื่องซะบ่ะ
อ้าว
ข้าวดังขนาด
เจ็ดทีผู้หนึ่ง
พอเห็นเลย
ไปเพิ่นถือบ่พี่น้องโอเคพี่น้องบ่าวบอสเพิ่นก็ชวนเว้าเรื่อง
เลยเนาะ บ่
ไปมาเถอะ
แม่ เราเห็น
ไปเบิ่งอยู่บอลสิพุทธของน้ำเจ้ามักมองไหนแน่
ชวน ถามว่าจากบุญนี้คือ ทางเอื้อยผู้ถือหวยนะพี่น้องเอื้อยตุกตา
คิดว่า
เราก็ถือว่าบุญวาสนานี้
ค่อยได้เป็นญาติเรานะ
เจ้าบ่
เรายังบ่ได้ติดต่อมาว่าสิติดต่อไปอยู่เดี๋ยวนี้
เราถือเลขแล้วเป็นญาติแล้วลูกเจ้านี่
เป็นญาติคนหนึ่งรถ
โอเคพี่น้องไปเบิ่งน้ำบาเทอร์พี่น้องไป
ไปไปเบิ่งบ่เกิดเบิ่งของน้ำของไอ้
ไปขุดของน้ำพี่น้องเลยบัดนี้ฮะ
มาสิไปท่ายอัน
จะกินยัง
สาวใบลงมายืนเป็นกำลังใจให้ทั้งบาเทอร์นี่
ชาวใบลงคุดห้องน้ำกัน
ไอ้เทิดบ่
อ่า
บาเทอร์นี่โอ้ยมีกำลังสู่ต่อมีแห้งยาวๆกูเขาสัญญา
เพิ่นสิแท้คุดวันใดไปไปเบิ่ง
ไปเบิ่งรถสิเจ้านะ
วิทยุ
ค่อยขอเงินก็บ่ให้
เนาะไปไหวเนาะ
ลองโยกคุณวางได้นี่
สิไปอีกบ่มื้ออื่นนี่สิไปเลาะอีกบ่มื้ออื่น
ไป
เอาใส่แล้วเนาะ
โอเคเจ้าจะหนุ่มแห้งไหน
สิไปอีกบ่
ไป
แม่นยัง
ผลิตยาหมู <laughs> เออผลิตยาหมู แต่เจ้าได้ผลิตยายัง
อย่าแมว
คอยผลิตยา
<laughs>
ยาบ้าคอยนะ <laughs>
อย่านั้นยาบ้าเด้ออย่าว่าเพื่อนยาบ้าเด้อ
เอายาบ้าโมเมนยามา ไพ่สิอยากสูบยาบ้าสิเจ้าอยากสูบบ่ยาบ้านะ
หือ
น่ะ คันยามานั่นอยากสูบอยู่คันยาบ้านะคอยไม่ได้อยากสูบ เป็นหัว <laughs>
เพราะว่าตอนนี้ ยังท่านคำทักอะไรให้พ่อแผนก็บอกว่าลงมือก็ เอานะ เป็น ปลูกในบ้าน ถ้าหาคนคิดคอยก็ต้องไปจ้างมันบอกว่าเถอะ เงินบ่มีป่ะนี่ ตอนนี้บ่เถอะก็ดีมีตำรวจก็ว่ายิ่งยาวนี่ใช่จ้าง จะที่ไปบ่บ่เถอะ เรื่องจ้างเราก็จ้างแล้วแต่บ่มีเงินมีคำอย่างเงี้ย
แซ่บบ่
ที่ใด
ตำแจ่ว
ตำแจ่วกินมากระทัน
หือ
ตำแจ่วกินมากระทัน
สิแซ่บอยู่บ่
อันยังมาทันได้กิน
หือ
ยังมาทันได้กิน
กระถางก็ซื้อมาให้แล้วอย่าลืมตรงน้ำตรงในเด้อบัดฝนตกเด้อ
เลย
ล้างก่อนเด้อไอ้ใบเด้อเจ้าใช้แพบแล้วล้างก่อนเด้อเพราะว่ามันมีสารอีกอย่างนะอย่างนะ อืมเจ้าพัฒนาการดีขึ้นได้นี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ย่องเจ้าอยู่ได้ ตำแจ่วเป็นหยังน่ะ
คอยนะ
แม่น
ตำเจียวจะกินหมักกะทัน
กินกระทานมันส้มบ่เจ้าจังตำแจ่ว
บ่แม่น
หือ
มันไม่ได้ส้ม ไม่ใช่ว่าแอบน้อยๆเคยว่ะ
แอบไปไหนเรา เฮ้ย ตัวยาได้นี่ ไอ้กินเด้อหมักอันนี้
แม่น กินโลด
หือ
กินโลด
ไผหากิซี่มาได้นี่
ไอ้เถิด บ่แม่นขี้ซี่ขี้ฮีน่ะ
ฮะ อืมเราดีๆ ไอ้จีว่าแบบนั้น บัดยามผลจังกั้งเด้อคันจ้องอันนี้คันเป็นบาดกระติดเด้อ
เลย
ไอ้ชื่ออันพาสเตอร์มาให้
เขาเป็นบาทอยู่นี่
คันมันเป็นไข้แล้วกินยาเด้อ
เลย
ไอ้ชื่อมาให้
ยาคอลลาเจนมีบ่
คอดีคอเจนบ่มีดีคอเจน
ไอ้เถิดนะมากินยาดีคอลลาเจนนะเราบอกให้ค่อยกินนะ
ตะกี้ว่า
เออตอนอยู่ดงพุงนะ
เราบ่กินดอกยาดีคอเจนลดวัดลดน้ำมูก
ฟิตฟรี
กินฟรีแกมีบ่เคยกินบ่
เคยกิน ได้จะกินลาบปลานิลเนี่ย
อยากบ่จะลาบเป็นบ่
ลาบเป็น
ลาบงัวกับลาบปลานิ่นที่กินตัวได้ล่ะ
ว่าจะกินก่อยปลานิลอีกซื้อมาให้เด้อมืออื่นในกระสังปลานะ เป็นบ่ทางออกนะ
ปลา ก้อยปลานิ่นกับอันลาบงัวที่เอาตัวใดเอา
กินก่อยปลานิลดีกว่า
ไปได้คือกินก้อยปลานิ่น
คอยมีความรู้สึกกับปลานิล
ดีใจบ่
อ่ะ
กินได้โดนบ่ไข่ไก่เนี่ยที่ไอ้ซื้อมาให้นะ
มาเกิดเอาไปให้หมูหมดกิน
เด้บ่ได้เอาให้จักหน่วย ให้เยื่องเยื่องตะกะแตนเด้อมาขัวเด้อคักได้
คอยไปหาเหยื่องแถวนาเขาเอาเขียดตอนนะ เขาอยู่นาเขาเอาเขียดนะ
ได้เขียดอยู่บ่
โอ้ยเขาอยู่ที่น้ำอ้อยเขาเยื่องจนใจปั้นไม่อยากกินเขียด
หลายแห้งบ่
เลย
ได้โตล่ะ
บักเถิดนั่นไล่แต่ลังเขานะ
อือ
เขาไปหาเหยื่องไล่ๆแต่ลังเขานะ บักเถิดขวง
ได้จักโต บ่ขวงดอก ได้จักตัว เขียดนะจังหวะได้หลาย
ขอได้เงินนะสิไปนี่
ไปใช้เรา
ก็สิไปลิ้น
หมู่แห้งบ่ให้แล้วกันว่าคอเราจะไปโลด
ก็สิไปลิ้นหน้าเฮือนแม่ไผ่ก็สิไปเสียหนี้เป็นหนี้เรา
นี่เท่าไหร่ล่ะ
คอยติดยาสูบ
ก็หอมกุ้มๆเฮ็ดหยังเนี่ยนี่
ตอนที่เอาไปกินมาอันนั้นนะ
คอยลาบป่า
ฮะ
คอยลาบป่า
ก็กินกับขวดทวนๆแท้ คืออย่างขามน้อยรถได้นี่
ได้ยินคำหน่อย
ปุบี้ดอกมาขาม
มาแต่อาหารการกินครบเฉพาะนี่ มีไข่ซองกระแตะมี
มาม่าแก๊สหนึ่งเออมาม่าแก๊ส
หมักทั่วอีก
หนึ่งแก๊สนะมีมี
สามสิบห่อ
สามสิบห่อวะ ฮอดสามสิบห่อ
โยแนวมันเนาะฮอดอยู่เนาะ
อืม ถ้าเช็ดได้กิน
มันสิเบิดบ่
ตำกระแสบ
บ่แซ่บดอกมันมักหุ่ง
อ้าวเขาเคยตำมาม่า
ตามก็ตามมักหุ่งพุ่นละว่าจังแซ่บ
นี่น้ำเย็นเพิ่นบ่กินคอยเอาน้ำเย็นให้เพิ่นเดี๋ยวในกระตุกนี่เย็นบ่เย็นคอยเอามาแต่ตู้เย็นบ่คือ
พากันไปตากแดดยังตูนะ
บ่ได้ตากแล้วไม้วางอันนั้น สิกดห้องน้ำ
เอาไว้นี่นี่ เอาไว้ประหยัดกินแต่ว่าค่อย
ประหยัดในนั้นก็ยาเย็นแล้ว
มันบ่ยากนะน้ำก้อนก็ย่างอยู่ให้มันละลายก่อนจะกิน
มันบ่
กินลายก็เป็นตับแข็งเลย
แล้วกอยแจ้วสิไปกินมะขามบ่หรือว่าไดนี่
เอาสิไปลินน้ำโม
ไปกินมังย่อม
เออจำปาแตงอ่อนบ่เลยเนี่ย
บ่แม่นคอยสิกินมากระทัน
กอยแจ้วไปกินน้ำหมูนะ
อืม
เอ้ย นี่เคยกินมามากระทันนี่
เออเราสิกอยกินมากระทันนี่ได้ ฮะ
ไผเอามาให้มากระทันจื้อบ่
ไม่ไร
อืม
โน้ยอยากน้ำแทบาทนะ
กินไหม
เออคอยอิ่มเลยคอยหักอยากเฉย
อย่าเฮ็ดบ่บอส
ๆฮะ เอ้าตีกลองวันศิลได้มานี่เนาะ
ชิ้นแปด
สามโมงเด้
ตีกลองก็บ่เป็น เรียกว่าดึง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 ตุ้ยเหรอ
เช้านี้งัวน้อยเพิ่นตายในคอกนี่เราเห็นบ่
เขาไปลึกเลือดคอยลงลงมา
ว้าวไปทั่วอีกแล้ว
เอ้าคอยเหี่ยวใส่กวดแล้วคอยไปดึกเลือดคอยลงนะฮะ ตามด้วยไอ้เถิดน่ะ
งัวน้อยเพิ่นได้ไหมแล้วแล้วมันแม่มันเหยียบ
อยู่ใช้ล่ะ
นี่แหละเช้านี่
คือมันต้มจ้ะ
เพิ่นเอามาต้มแล้วเด้
เออ กักได้ต้ม
ของภายอะไรของไอ้คันเราอะ
แม่น ในบ้านขัน
ในบ้านคันบ้านที่น้ำอ้อยบ่แม่นบ้านนาหึง
<laughs>
เพิ่นเป็นนายบ้านอยู่บ้านนั้นพุ่นบ่
ปัตเตินมาโอมาแน่หน่วยหนึงมันก็ทันใหญ่แฮงนะยำเบิ่งนี่กินแล้วยำสิแซ่บ ไปแล่ซื้อมาให้เขากินเขากินก็ชัก
บ่แซ่บดอกน้องอีใบ
กระทันหวานนี่ หนูไทยเพิ่นเอิ้นมากหยังเอ่ยใบ
คนไทยเอ้ย
อืม
หมู
มากพุทรา
คนไทยเอิ้นหัวขาเลย
หัวข้า
หัวขิง
ค่ะ
เอ้ย คนไทยเอิ้นเป็นหนวดอะไร
แปลงจริง
แป้งหนัว
<laughs> ผงชูรสเหรอ เขาเอิ้นเขาเอิ้นบ่วงเราได้แล้วคนไทยเอิ้นบ่วงไอ้
อืมมันม่วงลิ้วเต็งนะ
ไอ้
โดย
คนไทยเอิ้นบ่วงเราได้
ช้อน
ชอบ
จอง
อะไรหัวท่านนะ
โดยพอน้องแพทย์เนาะ
อืม
อืม แต่พอน้องแพทย์
อืม
พอเลยปะ
อืม พอลูกแพทย์ เราต้องเทิดรู้กันบ้านนะ
ไปเบิ่งไอ้เฮิร์ดคุณน้ำสร้างป่ะ
เจ้าจะไปบ่ เจ้าก็จะไปคือกันบ่
เขาสิไปคือกัน
อ๋อที่เถอะ
ไอ้เฮิร์ด อะไรน้ำสร้างบ้านจ้าแบบนั้นเขาขุดน่ะ
นี่แหละพี่น้องเนาะเราก็ดีขึ้นแหละพี่น้องเขาก็ต้องค่อยเว้าค่อยจากับเรา เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเว้าลีสิโทรถามแม่นั้นสิริอีกก่อนเทื่อนึงว่าเฮาสิซื้อมาบ่อันรถน่ะเพราะว่าถามสบายว่าบ่อยากได้แล้วว่าซั่นซะ
บ่
เรียกบ่ได้เงินแล้ว
แต่ว่าเบาลีว่าซื้อก็ได้
อ้าว มันจะมาเขาอยู่ซื่อๆบ่ได้นี่เขาเฮ็ดเวียกอยู่
เนาะ อืม
อ้าวไปยินคอยคัดอยู่ดีน่ะ
อืม
เออ
พี่น้องเนาะพูดเลย
ดีแล้วเนี่ยนะ ถ้ามาเฮ็ดกินถาบ่เถิดก็ดีชุ่มเชยชุ่มเชย หัวเฮ็ดเวียกเมียแต่งแรงแต่งง่ายถ่าอันนี้นี่ล่ะบ่เฮ้ยว่า
สิบเมตรละบ่พ่อน้องแพทย์
สิบเมตรบ่
เอาซาวเมตรบ่
จักแล้วแล้วแต่แล้ว
สิบเมตร
เอาซาวเมตร
เก้าเมตรปุ๊
เออ
ลงมาเบิ่งนะแม่
บ่
มาก่อนมาเบิ่งสิ
ไอ้เลิศไปให้พี่ซี่นะบ่มีเงินนะ
ถ้าอยู่น้ำบาดาลเฮาเลิกอยู่โอเคพี่น้องเนาะ
นะเฮ้ยนะ
สำหรับคลิปนี้บ่าวลีสิขอตัวลาไปก่อน
นะเฮ้ยนะ
ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดี